หลวงแฟเดอร์ตื่นได้แล้วแหละ ไปขุดหัวมินหัวข้าหัวใจให้เราฮิตอะ เออแล้วก็เก็บโลเวงโลเครือไรไส้ไปกันน่ะกงปุ้ยอยู่แค่ใต้ลาวไกอันเออตื่นตาตื่นตา พอดีเราได้ข้าวว่าหนูบ้านข้างบ้านเราว่าโลซ่าเขาตายในกรุงเทพเราว่าที่เอาหัวมินหัวข้าหัวใจแล้วไปฟ้าเขาได้ทำเครื่องเออตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวเราก็ไปดักตัวคราวเขาฮิต ที่ไปท่ามแหละเลยว่าเขาเอาคนล้างถ้วยแค่ไหนอะ ถ้าไม่นั่นเราที่ได้ไปรับจ้างล้างถ้วยได้สัก200 300แล้วอันเออตื่นตาตื่นได้แล้วไปไปไป ไปขุดหัวมินหัวข้าให้เรากัน หัวมินหัวข้าหัวใจเดี๋ยวไปช่วยงานศพเขานักเหมือนกันเว้ย โอ้นักเหมือนกันเว้ยนานเลยไม่ได้ทูลพันนี พอดีโลเศร้าของข้างบ้านเนี่ยตายแค่กรุงเทพวันนี้เขาไปรับศพชานก็เลยว่าเอาหัวมินหัวข้าหัวใจไปฟ้าเขาเดี๋ยวเขาได้เอาไปทำเครื่องแกงลงแฟเดอร์เราไปแล้วเว้ยเดี๋ยวเราไปรับโลเองนะไปแล้วนะ เดินไปผักใหญ่กันเลยบ้านเขาว่าหนูเหลียวหัวโค้งข้างหน้านู่นเลย หวัดดีค่ะพี่รัตนะชานเสียใจด้วยนะพี่หน้าที่โลปีตายตายมันน่าเอ็นดูนะนะตรงชาติลาไปตายไกลบ้าน เออเนี่ยพี่ชานเอาหัวมินหัวข้าหัวใครนี่ว่าเอามาได้พอให้ทำเครื่องแกงก่อน งั้นชานขอตัวไปในครัวก่อนนะพี่รัตนาหน้ามันนักอ้าว น้องชิดมึงมานานแล้วเหรอ และตอนเดินผ่านบ้านกูก็ไม่กูกันอะวู้กันให้กูได้รู้ว่ามึงมากูได้มาเพราะมึงเออมาจอดลงโรงเรียนนัก ไอ้แกมันชัดนัก เฮ้น้องชิด และถามเขายังว่าเขาเอาใครมาล้างถ้วยล้างชามอ๋อเขาจ้างทีมเราใช่ไหมเออดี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 ขนาดนั้นเออพอดีนี่ นี่เทพีเอามามีหลายอย่างเลยหัวข้าหัวชายหัวมิน น้องชิดเอาหม้อมาได้เดี๋ยวผีได้เอาเทใส่หม้อไว้เอาเรือโคมโลยใหญ่ๆก็ได้เดี๋ยวผีได้เอาชอบกลับเดี๋ยวต่อเย็นได้ไปเอาพักเอาไร มาให้เขาเหลาเอองานชอบช่วยๆกัน เออแล้วนั่นลังมึงไงไรอะน้องชิดหม้อเต๋อปะ อ๋อ ต้มโดมูใบม่วงเหรอ เออ ตักให้กูสักสามทุ่งกันน่ะ แล้วนู่นเหลานู่มุมประตูด้านนู่นเห็นเอาลังขอไปนู่นมุมนู่นอะไรเหลาน้องชิด อ๋อต่อดองเหรอเออเดี๋ยวตักให้ปีกันสัก2 โลนะ แล้วกับข้าวกับน้ำนี่เขาทำไว้พอเลยเว้ยเย็นนี้ อ๋อเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว มีไรกี่อย่างเลยน้องชิดต้มโดมูกับใบม่วง มีแกง มัสมั่นเนื้อ อ๋ออยู่ไหนอะแกงมัสมั่นเนื้อ ตักให้ผีสัก2 ทุ่มกันน่ะ น้ำชุบโลกัม นอโลเนียงอ่อนวะนาร้อยนะโลกัมกับ ข้องชอบผีเลยไอ้ยะ เอาไว้ผีซองทุ่งกันน่ะน้ำชุบน่ะเอาโลเนียงราคา10 โลกันน้องชิดเออยังไม่มีใครมาที เออผีเห็นแลข้างโหนคนก็ยังไม่เคยมาทีเออนั่นแหละเดี๋ยวเอาใส่ใน ชอบไอ้ผีใส่พักมาเลยเออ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  เออน้องชิดพันนี้น่ะตักตั้งไว้เดี๋ยวผีเอาไปข้างโหนนู้แค่เขาปั้นเพก่อนผีไปเอากาพราวใส่ชอบพิษแล้วก็เดี๋ยวได้เอาแกงย้อนลงไปข้างในชอบเออได้ไม่มีใครทงใส่ ได้บอกเขาว่าผีมาเอากาพราวไปให้ไกลแกบ้าน มันได้ไม่น่าเกลียดเลยเอาแกงใส่ถุงปุ๋ยไปอะเออแต่เดี๋ยวต่อเย็นนั้นผีค่อยกลับมาอีรอบก่อนเดี๋ยวผีมาช่วย ล้างเก็บล้างไรมาช่วยเขาเสิร์ฟโตกัน เออ เออแล้วนี่มึงรู้เปล่าน้องคิดว่ามันได้ตายเพราะไรโลเท้าเขา ฮะ ไปนั่งเรือตกน้ำเหรอ อ๋อไปล่องเรือชมวิวกับเพื่อนๆแล้วพลัดเรือตกน้ำ เอา มันว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะ กูก็ไม่ใช่ว่ายเป็นมึงว่ายเป็นเปล่าวะ เออถ้าพลัดก็จมอย่างเดียวไอ้แต่ถ้าเมื่อบ้านเราอะหนุ่งผ้าทุ่งไม่พื้อตีโป้งเอาได้ พอแล้วเราพลัดน้ำใช่ไหมเอาผ้าทุ่งจมออกตีโป้งเลยพันนั้นเนี่ยได้ลอยตุ้งเมงตุ้งเมงในน้ำไหมน้องชิด เออถ้ามีประกันนิดใจอย่างชัวเลยประกันทางน้ำประกันอุบัติเหตุประกันไอ้ ไร โอ้เราอย่าไปรู้เขานะเรื่องนี้เดี๋ยวเขาว่าเราเชื่อนะน้องชิดนะ ทำหน้าที่เราว่า รับจ้างล้างถ้วยก็ล้างถ้วยต่อไปค่ะ